ทำไมถึงหลงเสน่ห์เครื่อง เอส อาร์
เขาบอกว่าทำเดี๋ยวเปาะเดี๋ยวเปาะนู่นนี่นั่นก็เลยอยากลองทำดูมันก็ทนได้นะฮะเริ่มเริ่มต้นจากเครื่อง เอส อาร์ เหรอครับผมจะไปเริ่มต้นจากรถ drift รถ drift ก่อนฮะซึ่งตอนนั้นแบบคนหนีจาก เอส อาร์ ไปเป็น J กันเกือบหมดละ ก็จะมีของของเอกเขาก็ยังยังชอบเครื่อง เอส อาร์ อยู่ก็คือลุ่มหัวจมท้ายกันมาว่าเออเราต้องอะไรตรงนี้ตรงไหนไม่ดีจุดอ่อนคือตรงไหนก็มาแก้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 กันก็จนแบบมันก็ไม่ได้พังอะไรนะสักประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้วครับฮักครับอ่ารถแบล็คคันที่วิ่ง Souped Up อะครับคันสีเขียว เอส อาร์ ยี่สิบ ครับผมเทอร์โบคู่ตอนนู้น
โอเคครับน้าหมีนะครับน้าหมี Mister Garage
ครับสวัสดีครับ
นะครับก็วันนี้มากับรถ
สองร้อย เอส เอ็กซ์ ครับ
กับคันนี้คอนเซปต์คือ
รถบ้านแอร์เย็น เพลง
เพลงไม่ต้องเพราะก็ได้
ไม่ต้องพอก็ได้ใช่
modify อะไรบ้าง
เครื่อง สองพัน เต็มทั้งตัวครับ
ไม่ใช่สองพันสองแน่ๆมีจุดอะไรบ้างครับที่ทำให้มันรับแรงม้าเยอะๆได้
ไม่ สองพันสอง ครับ เอส อาร์ ยี่สิบ ครับ อ่าก็พวกปั๊มมันเครื่องชาร์ป อะไรประมาณนี้ฝาส่งฝาสูบ
อะไรที่ว่ามันพังง่ายเพราะอะไรครับ
เขาบอกชาร์ปละลายกัน
แล้วเสื้อมันเป็นอลูมิเนียมนะทำให้มัน ทนได้ยังไง
ผมว่า material เขาก็ทนได้ ด้วยตัวเองอยู่แล้วเก็บรายละเอียดข้างในห้องเผามงเผาไหม้อะไรหลายๆอย่างในในเสื้อสูบอะไรด้วย ก็มีเก็บเงาขอบๆเหมือนช่างสมัยก่อนนะให้มันมันไม่ค้างตามเสื้อตามอะไรพวกนี้ครับ
เครื่องทำอะไรบ้างเริ่มจากฝาฝาบนฝาสูบ
ฝาครับอ่าฝาก็มี
นะ
cam สปริงวาล์วรีเทนเนอร์
ของอะไรครับ
ชุดชิมวาล์วอ่า cam คันนี้จะเป็น เอช เค เอส ครับ
ครับ
step สาม
อ่าฮะ
สองเจ็ดสอง step สาม
ชุดวาล์วฝาสูบ
ก็แทง port ตามสูตรของผมเองท่อนล่างสำคัญครับท่อนล่างมีลูกมีก้าน
ของอะไรครับ
ลูก ซี พี ครับอ่าก้านจะเป็นของ Innermotive ชาร์ปก็จะเป็น เอ ซี แอล แล้วก็ปั๊มมันเครื่องเบิกใหม่
ก็คือเป็นของ standard ระเบิด
สดาใช่ครับใช่ของซิ่งหายากครับของซิ่ง เอส อาร์ หายากคือจะทำแล้วไหนๆจะทำแล้วรื้อเครื่องมาแล้วถ้า เปลี่ยนได้ในสิ่งที่จุดที่มันสำคัญสำคัญก็สมควรจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดครับ
ครับ
เพราะมันจะได้ทีเดียวมันจะได้ไม่ต้องมานั่งรื้อหลายๆรอบ
แรงม้าขนาดนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรเสริมนะครับอย่างเช่น เทซีเมนต์เหล็กหรืออะไรก็ว่ากันไป
ไม่ได้เทเลยครับคันนี้
อ่า
คันนี้ไม่ได้เทเลยเสื้อ standard เลยไม่ได้เทซีเมนต์ไม่อะไรทั้งนั้น
ครับ
ตอกอย่างเดิมเลยครับ
ครับบอกเดิมด้วย
เดิมครับหัวฉีดจะเป็นบอสฮะ
ครับ
พันสี่ร้อยซีซีแล้วก็เป็นปั๊มติ๊กในถังสองลูกวาโบท่อมันเดินใหม่หมดเทอร์โบเป็นบล็อกวันเนอร์ครับ
ครับ เทอร์โบ
S สามร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเทอร์โบรุ่นเก่าแล้วครับกล่องอันนี้เป็นลิงก์
จูนโดย
โตครับอีโต้ช็อปอินเตอร์อันนี้ของเขาซื้อมาแล้วของลูกค้าซื้อมาแล้วเป็น flex ครับอันนี้สี่นิ้ว
เฟกก็คือของบ้านเรานี่เอง
ใช่ใช่ใช่ใช้ได้ครับระบบส่งกำลังเกียร์จะเป็น อาร์ บี ยี่สิบห้า
ครับ
คลัตช์เป็น โอ เอส ครับ
แล้วการ swap เกียร์ยิบ
ก็ต้องทำมีวิธีทำทำเรื่องหัวหมูผมทำเองเข้าโรงกลึงทำจัดการเองตอนที่ผมทำตอนนั้นยังตัดเชื่อมอยู่แต่ตอนนี้มีอะแดปเตอร์แล้วนะคือมันโรงกลึงก็ทำเป็นอะแดปเตอร์แล้วอะแดปเตอร์ตัดที่หัวหมูแต่ต้องตัดอยู่ดีคือเชื่อมอะแดปเตอร์เข้าไปที่ที่เกียร์ช่วงล่างคันนี้โช้คเป็นคัสโก
พวกปีกนกอ่ะ
standard นะแล้วก็มีข้างหลังเป็น โอ อาร์ ที ชุดปรับ โอ อาร์ ที ห่วงเป็น โอ อาร์ ที หมดคือรถถนนมันจะต่างจากรถสนามพอสมควรอย่างรถ drag เราสามารถตั้ง camber ให้มันเป็นเป็นบวกเพื่อจะเวลายุบแล้วกลายเป็นกลายเป็นศูนย์ได้อะไรอย่างนี้แต่รถถนนมันไม่ได้อย่างนั้นคือถ้าตั้งเป็นท่านั้นเข้าโค้งหลุดแน่
อ่าฮะ ครับ
อ่าก็ต้องมานั่งหากันว่าตรงมุมไหนที่มันแบบ perfect ที่สุดสำหรับคันนี้ฮะโช้คกับชุดปรับสำคัญครับต้องมีฮะแล้วก็พวกบูชปีกนกอะไรทั้งหลายพยายามอย่าให้มันขาดหรือมันชำรุดคือทำยังไงทำให้มัน firm ที่สุดรถมันก็ไปได้ครับ
ถ้าเวลาขับอะครับแนะนำหน่อยว่าโค้งแบบลูกค้าทำรถขนาดนี้
ต้องค่อยๆนะมดทำเสร็จปุ๊บไม่ใช่ไปปุ๊บกด high boost ปั้งเข้าไปผมว่ายังไงก็หมุนถ้าก็ไม่เคยขับก็อาจจะต้องไล่อ่ะปิดปรับ boost ขับลองขับดูก่อนว่าเฮ้ย feeling นี้เป็นยังไง
อ่า
ขับไหวไหมชินแล้วอ่ะอาจจะเริ่มเปิดปรับ boost เป็น low boost ก่อนอ่า low boost เป็นไงขับได้ไหมโอเคไหมม้วนไหมยกคันเร่งอะไรพอรู้ท่าแล้วก็โอเคทีนี้จะ high boost ก็ ว่ากันอีกทีหนึ่งสนามดีกว่าครับสนามดีกว่าครับอย่าบนถนนเลยอันตรายครับ
น้าแนะนำวิธีการขับหน่อยครับ
ถ้าตูดมันเริ่มออกอันดับแรกเลยยกคันเร่งครับแต่อย่าเหยียบเบรกนะ
อ่า
อ่าเหยียบเบรกผมว่ามันมีสิทธิ์ม้วนมากกว่ายกคันเร่ง แล้วก็เล็งพวงมาลัยไว้คือยกคอขึ้นมาให้เหมือนให้ล้อมัน
ยกหมดเลยนะ
มี grip ขึ้นมาก่อน
คือแต่ว่าอย่าตกใจยกไปหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ยกหมดถ้าเต้นแบบล็อกจัดๆมันก็ขวางได้เหมือนกันถ้าตูดมันออกนะฮะเราก็ยกคันเร่งขึ้นมาสักนิดนึงเพื่อถ่ายน้ำหนักมาข้างหน้าและให้ล้อมันมี grip ขึ้นมาถ้าล้อมันไม่มี grip เลยก็เป๋ไปได้เลยแล้วรถแต่ละคันมัน
กรณีถ้าตกใจ
feeling การขับไม่เหมือนกันบางทีต้องหาเอาเองด้วยว่ายกแล้วเป็นยังไงเต้นเป็นยังไงอะไรพวกนี้ด้วยฮะ
อ่ะ limited
Nismo ครับ
กี่ way ครับ
สองครับอืม
บางคนอาจจะบอกเฮ้ยต้องสอง way แต่ผมมองว่าสอง way มันก็อาจจะไม่ได้เหมาะทุกคน
ใช่ไม่เหมาะทุกคน limited slip คือถ้าสอง way เลยมันก็ไม่ได้เหมาะบนถนนซะทีเดียวเพราะมันมันทั้งยกปุ๊บก็ล็อกจุ่มคันเร่งก็ล็อก ใช่ไหมฮะอยากจะใส่ไว้ก่อนอ่าใส่ไว้ก่อนเดี๋ยวเราก็จะหาว่าเออจะหา
อ่า
หนึ่งจุดห้า หรือหนึ่ง หนึ่งมาใส่อะไรแทนเพราะบางทีอันตรายเหมือนกันฮะ
แนะนำหน่อยคนที่จะเล่นกับเครื่อง เอส อาร์
เอส อาร์ ก็ เอส อาร์ ผมว่ามันก็ไม่ได้เปราะอย่างที่สมัยก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ของแต่งเดี๋ยวนี้มันก็ราคาถูกลงมันสามารถเอื้อมถึงแต่ว่าเครื่องหายากเหลือเกินตอนนี้อาจจะต้องเออเอาไปหาเครื่องยกลงตามอู่เก่าๆแล้วเอามาทำมันก็ได้ไม่ปล่อยอย่างที่คิดครับผมว่า นะมีอะไร สอบถามปรึกษากับเกี่ยวกับเครื่องนะครับโทรหาผมได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ แปด เก้า เก้า หนึ่งครับ Facebook นะครับหมี Mister Garage ครับภาษาอังกฤษครับ
อ่าฝาก